วันนี้รายการเราดุเดือดไม่แพ้การเมืองนะ
ค่ะ
พี่อาทิตย์
กำลังสนุกเลยฮะเมื่อกี้เข้ามาทันพอดี
ขออภัยเกินเวลาหน่อย
ค่ะ อ่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยพี่อาทิตย์เป็นยังไงบ้างตลาดหุ้นไทยวันนี้
ครับคือตอนนี้สไลด์ขึ้นใช่ไหมครับกราฟขึ้นถูกไหมฮะโอเคนะครับ
ขึ้นครับ
วันนี้เนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งไปตกอกตกใจอะไรมากนะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยก็คือตัวเดลต้านะฮะเป็นตัวที่กดดัชนีลงไปนะครับวันนี้เดลต้าลบไป 15% นะครับก็คือกด SET Index ไป 18 จุด นะครับอันนี้คือในส่วนของเดลต้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดเดลต้าออกนะฮะ SET Index ก็น่าจะบวกได้ราวๆสัก 7 จุด นะครับเหตุผลที่เดลต้าปรับตัวลงนะครับผมว่าหลายท่านก็คงรู้กันแล้วนะครับเพราะว่าโดนทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับจับติด cash balance
ค่ะ
นะครับแล้วก็ก่อให้เกิดความวิตกกังวลว่าเอ๊ะถ้าติด cash balance บ่อยๆมันก็มีความเสี่ยงที่จะหลุดในส่วนของ SET 50 SET 100รอบถัดไปนะไม่ใช่รอบนี้นะฮะรอบถัดไปนะครับเพราะว่าเกณฑ์ของการคำนวณในส่วนของ
ค่ะ
SET 50 SET 100เนี่ยนะครับถ้าคุณติด cash balance ขึ้นมา1ครั้งเนี่ยนะครับข้อมูลที่เกิดขึ้นในการซื้อขาย ในรอบนั้นๆเนี่ยเขาจะไม่เอามาคำนวณ นะครับในฐานข้อมูลในการคิด นะครับ SET 50 SET 100ซึ่งเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์เขาบอกเอาไว้ว่า คุณจะต้องผ่านเกณฑ์ turnover หรืออะไรบางอย่างเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆใน9ใน12เดือนนะฮะ9ใน12เดือนซึ่งตอนนี้เดลต้าเนี่ยติด cash balance มาแบบนี้ รอบนี้เป็นรอบที่2ยังเหลือสิทธิ์ได้อีก1ครั้ง เหลือสิทธิ์ได้1ครั้งและครั้งหน้าเนี่ยก็คือมีสิทธิ์หลุดแน่ๆนะฮะในส่วนของ SET 50แล้วก็ SET 100ในรอบ ถัดไปเลยก็คือปีหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นในส่วนของเดลต้าทีนี้ในส่วนของ SET Index ถ้าเราดูจากกราฟภาพใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าลงมาอยู่ในจุดที่เป็นแนวรับพอดีครับคุณมนต์คุณแสบก็คือแนวนี้เลย
ค่ะ
นะครับ1545 1540ตรงนี้เป็นทั้งแนว uptrend ที่เขาเบรกขึ้นไปก่อนหน้า นะครับเพราะฉะนั้นแนวนี้ห้ามหลุด ในเชิงของ SET Index นะอันนี้คือ มันก็รวมเดลต้าไปอยู่ในนั้นนะมันไม่สามารถที่จะแยกออกมาในส่วนของกราฟได้นะฮะ ก็มองว่าเป็นแนวที่ห้ามหลุดนะฮะ1540 1545โดยเฉพาะแนว1540เนี่ยถ้าหลุดอาจจะต้อง ขายลดพอร์ตออกไปก่อนบางส่วนนะครับนั่นหมายความว่าการเบรกขึ้นมารอบที่แล้วเนี่ยเป็นการเบรกหลอก ที่เป็น uptrend ขึ้นมานะฮะเขาเรียกว่าการ false break นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ห้ามหลุดนะฮะ1540นะครับถ้าไม่หลุดนะครับผมว่าก็ยังพอเก็งกำไรได้นะครับจริงๆแล้ววันนี้เราบ้านเราควรจะได้อานิสงส์เชิงบวกนะ จากข่าวที่การเมืองมันมีความคืบหน้า process ในเรื่องของการเลือกเขาเรียกอะไร
การเลือกตั้งไม่ใช่การจัดตั้งรัฐบาล
จัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
อืม
ครับ
ใช่มันมีความคืบหน้าเนี่ยเราควรจะได้อานิสงส์เชิงบวกจากตรงนั้นแต่เราโดนกดด้วยเดลต้าแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
กลับเดลต้ากดไป
เยอะเลยเยอะ
โอ้โห Impact คือ <laughs> อุ้ยมันเยอะขนาดนี้17จุดเลยอ่ะวันนี้นะฮะ
18 ณปัจจุบันก็17จุด
อืม
ครับ
17ลบ11ก็6จุดเซ็ตบวก6จุดอยู่นะตอนนี้
ค่ะ
วันนี้ถึงขั้นที่เราต้องแบบว่ามาบวกลบกันเดลต้าแล้ว
ค่ะ
เอาพี่อาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดยเชิง sentiment ยังไม่เสียหายใช่ไหมยังไม่หลุด 1,540
40
จุดอ่ะครับผมแล้วแบบนี้เราระวังกลยุทธ์ยังไงต่อฮะ
ก็ยังไม่เสียหายนะครับหุ้นปัจจัยพื้นฐานโดยทั่วไปผมว่ายังพอซื้อยังพอเก็งกำไรกันได้นะครับยังพอซื้อพอเก็งกำไรกันได้คือถ้าเราไม่มองเดลต้าเนี่ยตัวอื่นก็ไม่ได้รับผลกระทบนี่คุณมนต์คุณแสมก็ยังเขียวสดใสกันทุกตัวนี่
ค่ะค่ะ
เออ
ครับซึ่งพื้นฐานเขาไม่ได้เปลี่ยนนะผมว่าก็ยัง trading หรือว่ายังเก็งกำไรกันได้ต่อครับ
ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือเลือกเป็นรายตัวดีกว่าเพราะวันนี้เดลต้า
ค่ะ อืม
ใช่
มันกดถูกไหมนะครับเอากลุ่มไหนอย่างไรดีฮะพี่อาทิตย์ฮะ
ถูกต้อง วันนี้ที่เลือกมาให้เนี่ยนะครับก็เป็นหุ้นที่อิงกับการเมืองแหละนะครับก็โฟกัสไปที่การเมืองนะครับเพราะว่าการเมืองมันมีความคืบหน้าเพราะฉะนั้นหุ้นที่อิงกับการเมืองเนี่ยก็น่าจะมีกระแสเข้ามาเก็งกำไรซึ่งวันนี้ผมเลือกมาให้ตัวแรกก็คือตัว
ค่ะ
SC Asset
อ่า
นะครับ SC Asset นะครับอันนี้ก็อยู่ในฟอร์มที่ค่อนข้างสวยแหละนะครับแนวเส้นค่าเฉลี่ย200วันเนี่ยลงมา
ค่ะ
test แล้วก็ไม่หลุดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างแข็งทีเดียวนะครับแล้วก็ได้ story การเมืองนะครับในเรื่องของผลประกอบการคิดว่า Q2 ที่กำลังจะประกาศออกมาเนี่ยทั้ง Q on Q และ Year on Year กำไรน่าจะปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับเพราะว่ามี backlog รอโอนอยู่ เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีการเร่งเปิดโครงการใหม่ด้วยนะครับซึ่งโครงการบ้านที่ SC Asset เปิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ราคาขั้นต่ำก็คือ20ล้านบาทต่อหลัง
อืม
นะครับแล้วก็ที่เปิดไปอีกอันนึงก็คือ100บาท100ล้าน
อืม
ต่อหลัง
อืม
นะครับอันนี้ก็ กระแสตอบรับโดยรวมถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีอาจจะไม่ได้โซเอานะครับแต่ว่ากระแสตอบรับโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับก็น่าจะทำให้ผลประกอบการของ
ค่ะ
SC Asset เนี่ยนะครับ ทยอยเร่งตัวขึ้นนะครับซึ่งมันดีกว่าคอนโดนะคอนโดเนี่ยกว่าคุณจะรับรู้รายได้ก็คือคุณต้องเสร็จแล้วก็โอนถูกไหมฮะคุณจะรับรู้รายได้แต่ถ้าเป็นบ้านแนวราบเนี่ยคุณสามารถที่จะขายได้เสร็จก็รับรู้เข้ามาได้เลย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างดีหน่อยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ปันผล 6% นะครับต่อปีนะครับแล้วก็มีปันผลครึ่งปีด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่มีการจ่ายปันผลครึ่งปีเนี่ย ตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาคมสิงหาเนี่ยแต่ละปีเนี่ยส่วนใหญ่จะ outperform ตลาด นะจะ outperform ตลาดเพราะฉะนั้น SC Asset ไม่ใช่แค่หุ้นการเมืองนะครับแต่เป็นหุ้นพื้นฐานและหุ้นปันผลด้วย เลยดูน่าสนใจนะเลยดูน่าสนใจนะครับแนวรับนะครับวันนี้นะ อยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย 4.34 นะครับก็คือเส้นค่าเฉลี่ย50วันตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะฮะ เนี่ยที่ราคาย่อมาพูดปุ๊บตบลงมาให้เลยเนี่ยนะครับก็ตั้งรับเอาไว้นะฮะ 4.34 ตรงนี้ นะครับแนวต้านนะครับมองไกลๆแถวนี้ได้เลยนะครับบริเวณ4บาท56สตางค์ นะครับถ้าสั้นๆเนี่ยนะฮะอยู่ตรง 4.44 ก่อนถ้าจะเล่น trading นะฮะ 4.44 ตรงนี้ นะก็คือแนว high แถวนี้นะครับ 4.44 นะครับแล้วก็อีกแนวหนึ่งคือ 4.56 ตรงนี้ครับ
อืม
อืม
ครับผม
ค่ะ
นี่คือ SC Asset ครับ
อ่ะ ครับผมอีกตัวหนึ่งครับพี่อาทิตย์
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งเป็น SPRC นะครับเป็นโรงกลั่น นะครับเป็นโรงกลั่นนะครับ ตัวนี้ค่าการกลั่นทยอยฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ปลายสัปดาห์ที่แล้วค่าการกลั่นณสิงคโปร์ณโรงกลั่นสิงคโปร์อยู่ที่5เหรียญตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น5เหรียญ90เซนต์ นะครับภายใน2วันเนี่ยขึ้นมา5เหรียญ90เซนต์นะครับเหตุผลก็คือ มันมีโรงกลั่นที่ยุโรปนะครับ2โรงนะครับหยุดซ่อมบำรุงแบบนอกแผนเขาเรียกว่า unplanned shutdown นะครับกำลังงานผลิตโรงหนึ่งก็ประมาณ 400,000 นะฮะ 400,000 บาร์เรลต่อวันอีกโรงหนึ่งประมาณ 200,000 ปลายๆรวมๆกันแล้วในประมาณเกือบ 700,000 บาร์เรลต่อวันเนี่ยหายไปนะครับ2ก็คือ demand ความต้องการน้ำมันสำเร็จรูปในจีนเนี่ย เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้ถ้าเราไปดู traffic ของจำนวนเที่ยวบินในประเทศของจีนนะครับมันกลับเข้าไปสู่ช่วงก่อนโควิดละ
อืม
สะท้อนให้เห็นว่า demand หรือว่าความต้องการน้ำมันสำเร็จรูปน้ำมันอากาศยานเนี่ย มันเพิ่มขึ้นก่อนหน้านี้โรงกลั่นในจีนกลั่นได้เสร็จเอามา
ค่ะ
dump เอเชียเพราะว่าในประเทศไม่มีคนใช้ นะครับแต่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับในประเทศ demand มันมาละเพราะฉะนั้นกลั่นเสร็จใช้ในประเทศเป็นหลัก
อืม
โอกาสที่จะส่งออกมา dump ตลาดในเอเชียลดลง
อืม
ก็เลยทำให้ค่าการกลั่นเนี่ยมันดีดขึ้นมาอย่างเร็ว นะครับจาก5เหรียญขึ้นมาเป็น5เหรียญ9เนี่ยภายใน2วันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจผมเลือก SPRC มาเพราะว่าเวลารอบของการเล่นแต่ละครั้งเนี่ย เจ้าตัว SPRC มักจะเล่นแรงกว่าเมื่อเทียบกับโรงกลั่นตัวอื่นอย่างเช่นไทยออยล์นะครับ
ค่ะ
อืม
แนวรับผมว่าแถวนี้รับได้เลยนะครับบริเวณสัก8บาท80หรือว่า8บาท90ตรงเนี้ย เป็นแนวรับสำคัญสำหรับตัว SPRC นะครับแนวต้านก็ไฮเดิมตรงนี้ครับ915ครับคุณมนต์คุณแสบครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวนะฮะวันนี้เวลาน้อยหน่อยนะพี่อาทิตย์นะ
อ่า <laughs> ค่ะ ค่ะ
<laughs> ได้ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ